สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ไร่ที่หนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับ เรามาได้สักพักแล้วปลูกต้นไม้เสร็จไป100 กว่าต้นแล้ว ทีนี้เราก็มาดูสวนป่าที่เราปลูกนะครับ บริเวณนี้เป็นต้นประดู่ป่านะครับ ก็ขึ้นสวยงามนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่ดอนนะครับ แล้วก็ปลูกต้นสักไว้นะครับ ก็เติบโตได้ดีพอสมควรนะครับ มาดูต้นพยอมนะครับ ซึ่งเรานำมาปลูกบนที่ดอนนะครับ ก็โตบ้างนะครับ แล้วก็ตายไปเยอะ แล้วก็มียางนานะครับ เราเอามาปลูกบนที่ดอน ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ เป็นการปลูกต้นไม้ปีแรกๆของเรานะครับ ที่เราไม่รู้ ก็ตายไปหลายต้น แต่ก็ยังรอดอยู่นะครับ มาดูต้นไม้ที่ค่อนข้างจะเป็นพระเอกของที่เราเลยนะครับ โซนนี้เป็นพยุงนะครับ โตได้ดีครับ ต้นสูงตรง หลังจากตัดหญ้าออกไปแล้วนะครับ ก็สวยงามนะครับสำหรับพยุงในแปลงเรา มาดูต้นแดงนะครับ นี่เป็นต้นไม้ที่ติดอยู่กับที่เรามาดั้งเดิมนะครับ ต้นนี้สูงมากเลยนะครับ ดูขนาดแล้วนี่ประมาณเกือบเกือบ1 คนโอบนะครับ คงมีอายุได้หลายปีนะครับ มาดูต้นสักนะครับ บริเวณที่สักเรางามที่สุดในสวนนะครับ ดูความสูงเลยประมาณ 7-8 เมตรแล้วนะครับ สัก3 ปีครับ บริเวณนี้งามมากนะครับ แล้วก็มาดูนี่นะครับ ต้นขานาง ซึ่งเราเอาไม้เป็นไม้สับหว่างนะครับ เพื่อจะไว้ล้อมออกตอนต้นไม้อายุได้5 ปีนะครับ ทรงพุ่มสวยทีเดียวนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาดูนะครับ ว่าต้นอะไรไม่เคยเห็นสวยงามมากนะครับ ก็อีกสัก2 ปีเราจะล้อมออกแล้วนะครับ มาดูน้ำในบ่อเรานะครับ เกือบเต็มเลยนะครับ แสดงว่าฝนตกมาเยอะพอสมควร มาดูไผ่กันบ้างนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ ก็เป็นกอไผ่ด้ามขวานนะครับ มีอยู่ประมาณ 2-3 กอ ก็มีขนาดโตใช้ได้ใช้งานได้แล้วนะครับ กอนี้ก็เป็นไผ่สร้างไพรนะครับ มีขนาดกอใหญ่ใช้ได้เลย ลำแม่ขนาดใหญ่มีเยอะพอสมควรนะครับ ไผ่สร้างไพร นี่เป็นกอของไผ่ตรงยักษ์นะครับ ขนาดลำใหญ่มากเลยนะครับ มีอยู่2กอนะครับ ที่ไร่ที่หนองไผ่ นี่เป็นกอของไผ่ซางหม่นนะครับ มีลำแม่ขนาด3นิ้วหลายลำแล้วนะครับ มีความสวยงามเจริญเติบโตได้ดีเลยนะครับ ไผ่ซางหม่น มาดูอีกหนึ่งกอนะครับ นี่เป็นไผ่ลวกดำนะครับ ที่สวนที่ หนองไผ่เรานะครับ มีไผ่ลวกดำด้วยนะครับจะสังเกตว่า ขนาดลำเขานะครับ ใหญ่ พอๆกับไผ่สร้างไผ่เลยนะครับ แต่กาบเขาจะติด กับลำไผ่นะครับ แล้วก็ มีรากแตกออกมาพอสมควรนะครับ อย่างนี้น่าจะขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ มาดูลำของไผ่ซางมนอีกกอหนึ่งนะครับ มีลำแม่ที่สวยงามทีเดียวนะครับ ตรงดีทีเดียวสูงมาก วันนี้เราก็คง จากลาจากสวน ที่หนองไผ่ เพชรบูรณ์นะครับ โดยการพาชม กอไผ่ซางหม่นนะครับ สวยงามหลายกอเลย นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราตัดกิ่งตอนให้พี่บังไปแล้ว นะครับ ที่เราตอนไว้นะครับ ขยายพันธุ์ได้แล้ว นะครับ วันนี้เราก็มาชมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาเที่ยวอีกครั้ง สวัสดีครับ